หากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มยอดขาย ขยายฐานลูกค้า และสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม ห้ามพลาด ยกระดับธุรกิจของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยปฏิทินฮูลินระบบฮวงจุ้ย นวัตกรรมใหม่ไม่ซ้ำใคร ดีไซน์สวย ใช้งานง่าย เนื้อในสำเร็จอัดแน่นคุณภาพ ราคาถูก คุ้มค่า คุ้มราคา พร้อมพื้นที่พิมพ์โฆษณาที่จะช่วยโปรโมทธุรกิจของคุณได้ตลอดทั้งปี และนอกจากปฏิทินฮูลินระบบฮวงจุ้ยจะช่วยเปิดโอกาสให้ธุรกิจของคุณก้าวหน้าแล้ว ยังช่วยลูกค้าของคุณอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฤกษ์ปลอดภัยที่ซินแสใช้เอง ดูดวงรายเดือนเพื่อวางแผนชีวิตล่วงหน้า ฤกษ์ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะเจาะจงเฉพาะบ้านท่าน หวยฮูลินเลขเด็ดนำโชคจัดเต็มทุกงวด พร้อมเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยภายในบ้านและวิธีการปรับแก้ไข อย่ารอช้า จำนวนจำกัด รีบสั่งทำทันที ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งโต๊ะ พิมพ์สีสีทั้งเล่ม ด้านหลัง สิบสอง เดือนพิมพ์ความรู้ฮวงจุ้ย และแบบแขวน ปกสีสี เนื้อในสองสีเหมือนกันทั้ง สิบสอง เดือน นี่คือโอกาสในการมอบของขวัญปีใหม่ที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริง